เผยคะแนน Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite ทำคะแนนแบบ Multi Core เกิน หมื่น คะแนน ก่อนหน้านี้ได้มีคะแนนของ Galaxy S ยี่สิบห้า Plus ที่ใช้ชิป Exynos สองพันห้าร้อย บน Geekbench เผยออกมาแล้วครับ ซึ่งรอบนี้ก็ถึงคิว Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ตัวท็อปในโมเดลสหรัฐที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite กันแล้วครับ ซึ่งมีคะแนนแรงทะลุไปอีกขั้นนะครับ โดยมีผู้ใช้บัญชีรายหนึ่งได้โพสต์คะแนนของ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra โมเดล เอส เอ็ม เอส เก้า สาม แปด ยู ที่ใช้ชิปตัวแรงรุ่นล่าสุดของ Qualcomm ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบหก คะแนน ซึ่งสูงขึ้นจากเดิมที่ทดสอบมาแล้วคะแนน สามพันหกสิบเก้า คะแนน และ เก้าพันแปดสิบ คะแนนครับ สำหรับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite ถือเป็นชิปที่ไว้ใจเรื่องความแรงได้อยู่แหละครับ ทางฝั่ง Galaxy S ยี่สิบห้า Plus ในฝั่งยุโรปที่ลือว่าจะใช้ชิป Exynos สองพันห้าร้อย นั้น น่าเป็นห่วงไม่น้อยครับ เพราะทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนครับ สำหรับการเปิดตัวของ Galaxy S ยี่สิบห้า Series คาดว่าจะมาในเดือนมกราคมปีหน้า ส่วนประเทศไทยก็ต้องลุ้นแล้วครับว่าจะใช้ชิปตัวไหนกันแน่ครับ